สวัสดีค่ะ ชื่อเก่งนะคะ อายุ 34 ปีค่ะ เก่งเป็นคนที่กินเก่งมากๆคนหนึ่งนะคะ ก็ถ้าใครรู้จักเก่งจะรู้ว่าการกินเนี่ยเป็นชีวิตจิตใจอย่างหนึ่งของเก่งเลยนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเก่งกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนค่ะ หรืออ้วนเนี่ยงดอาหารเย็นสัก 5 วัน 7 วันน้ำหนักเก่งก็ลงมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ แต่พออายุเริ่มเยอะขึ้นค่ะ น้ำหนักเก่งจากที่เคยลดง่ายๆก็ลดยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เก่งก็เพียรพยายามหาวิธีในการลดน้ำหนักมาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะคะ การงดอาหารเย็น การทานยาลดน้ำหนักอาหารเสริม หรือแม้แต่การเข้าคอร์สทำตัวเก่งก็ทำมาหมดแล้วนะคะ แต่ด้วยความที่ไม่ลงนะคะ เก่งก็เลยรู้สึกท้อค่ะ เหนื่อยนะคะ เสียใจไหมเสียใจนะคะ กับการที่มีคนมาทักเราเรื่อยๆว่าทำไมอ้วนจังเลย ทำไมดูอวบจังเลย ทำไมตัวใหญ่จังเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้จะทำยังไง สุดท้ายก็เลยปลงนะคะ ปลงแล้วก็ยอมรับในรูปร่างที่เป็น จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ เก่งได้มาเจอ Jeunesse ค่ะ เก่งเริ่มมีความหวังมากขึ้นค่ะ แล้วก็ความฝันของเก่งเริ่มจะเป็นจริงนะคะ หลังจากที่เก่งใช้ผลิตภัณฑ์ Jeunesse นะคะ รูปร่างของเก่งก็เริ่มกระชับขึ้นเรื่อยๆค่ะ น้ำหนักที่เคยมีก็ค่อยๆลดลงนะคะ เก่งเริ่มดูแลร่างกายตัวเองควบคู่กับการใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ทำให้เก่งรู้สึกว่าเก่งรู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะ ภูมิแพ้ที่เคยเป็นก็น้อยลงนะคะ มีกำลังใจมากขึ้นนะคะ ทุกวันนี้เก่งมีความสุขนะคะ กับการที่ได้รูปร่างใหม่กลับคืนมานะคะ แล้วก็ได้ความรู้สึกสดชื่นนะคะ กระปรี้กระเป๋าเพิ่มขึ้นนะคะ เหมือนเราย้อนวัยกลับไปเป็นวัยเด็กสมัยก่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ หน้าตาผิวพรรณก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นจริงๆนะคะ เก่งอยากจะลองให้ชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะคะ ที่ยังไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของ Jeunesse นะคะ ลองมาใช้ดูนะคะ แล้วก็จะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้จริงๆค่ะ
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน